ขลิบผมนาคหรือปลงผมนาคในวันนี้
ปลงผมนาค
ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง
อยู่โคราชบัวใหญ่เด้อครับ
ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งกับพ่อนาคและกับญาติพี่น้องกับของเราทุกๆ ท่าน ครับ ตอนนี้ท่านกำลังขลิบผมให้พ่อนาคครับ เพื่อเป็นประเดิมครับ เพื่อเป็นการเบิกฤกษ์ เพื่อเป็นการนำทางกับให้พี่น้องทุกท่านครับได้ปฏิบัติตาม ครับ ได้ปฏิบัติตาม
ถ่ายรูป ครับ ถ่ายรูป
ช่างภาพถ่ายเลยครับ จะเดินเข้าไปตรงไหนก็ได้ครับ ช่างภาพครับ เราให้อภิสิทธิ์อย่างเต็มที่ครับ ท่านจะขึ้นตรงไหน ท่านจะลงตรงไหน ท่านจะถ่ายอย่างไรครับ เราอนุญาตให้ทุกที่ครับ ท่านสามารถปฏิบัติได้ครับ เพราะว่ากับช่างภาพก็ต้องการมุมภาพที่สวยงามและเหมาะสม มา พ่อใหญ่ อันนี้ครับ อันนี้เลขาเจ้าคณะตำบลเสมาใหญ่ครับ นี่แหละเพิ่นสิไปอยู่นำเพิ่นนี่ล่ะครับ ยืมจะได้ลา ยืม